สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ครูสอนดนตรีอัมพาตครึ่งซีกหลังฉีดซิโนฟาร์ม เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานายกฤษณะสำราญอยู่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ครูอัตราจ้างวิชาดนตรีโรงเรียนวัดกรมธรรม์ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้เข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนโดยระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนยี่ห้อซิโนฟาร์มจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งโดยได้ซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มสองเข็มในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทหลังจากฉีดได้เพียง สิบห้า นาทีมีอาการใจสั่นจากนั้นรอดูอาการประมาณ สี่ ชั่วโมงเกิดอาการชาแขนขามือสั่นด้านซ้ายขณะเดินมีอาการหน้ามืดล้มลงศีรษะกระแทกพื้นนอนรักษาตัวหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นยังมีอาการมึนศีรษะเหนื่อยหายใจขาดตัวสั่นจากนั้นแพทย์ได้ทำการรักษาจนอาการดีขึ้นและให้กลับบ้านจากนั้นในวันที่ สิบสอง ตุลาคมอยู่ที่บ้านได้เกิดอาการหน้ามืดวูบฟุบลงไปอีกครั้งลุงซึ่งพิการขาท่อนล่างไม่สามารถช่วยเหลือได้ได้แต่โทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า ให้นำรถพยาบาลมารับที่บ้านนำส่งโรงพยาบาลวังทองแพทย์ทำการรักษาทำการวินิจฉัยว่าเป็นอัมพาตครึ่งซีกเส้นเลือดในสมองอุดตันแพทย์ได้ทำการรักษาตามอาการโดยใช้ยาสลายลิ่มเลือดพร้อมกับทำกายภาพบำบัดอาการเริ่มดีขึ้นสามารถเดินได้แต่ยังไม่ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ทางโรงพยาบาลวังทองส่งตัวรักษาต่อโรงพยาบาลพุทธชินราชจนอาการดีขึ้นพร้อมได้ทำเรื่องส่งไปยังสปสชว่าป่วยจากวัคซีนซึ่งทางสปสชเขตสองพิษณุโลกได้ระบุว่าการชดเชยเยียวยาผลกระทบจากการฉีดวัคซีนนั้นไม่ครอบคลุมจากการไปฉีดที่โรงพยาบาลเอกชนพร้อมแจ้งว่าทางโรงพยาบาลเอกชนมีการประกันวัคซีนให้อยู่แล้วเมื่อนำเรื่องไปสอบถามกับทางโรงพยาบาลเอกชนระบุว่าทางโรงพยาบาลได้อนุมัติเงินประกันจำนวน สามหมื่น บาทซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำการรักษาไปแล้ว สองหมื่น บาทยังคงเหลืออีก หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่สามารถทำการรักษาต่อได้เนื่องจากวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทไม่เพียงพอต่อการรักษาจนอาการหายดีทำให้ตนเองรู้สึกกังวลว่าผลข้างเคียงจากวัคซีนอาจทำให้ตนเองกลายเป็นผู้พิการและยังกังวลว่าอาจถูกเลิกจ้างจากการเป็นครูอัตราจ้างวิชาดนตรีนายกฤษณะกล่าวว่ากรณีที่ตนมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อนั้นเพื่อต้องการให้ทางโรงพยาบาลเอกชนดังกล่าวออกมารับผิดชอบในการรักษาต่อให้หายขาดและอยากให้โรงพยาบาลทำเรื่องเกี่ยวกับเงินประกันวัคซีนให้เพิ่มขึ้นเนื่องจากตนได้รับผลกระทบทำให้ร่างกายไม่ปกติสมบูรณ์และหากมีการรักษาช้าวันนี้ตนอาจกลายเป็นผู้พิการโชคดีที่ทางแพทย์ทำการรักษาได้อย่างรวดเร็วทำให้วันนี้อาการดีขึ้นประกอบกับการทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องทำให้วันนี้ตนยังสามารถเดินได้แต่ร่างกายฝั่งซีกซ้ายยังทำงานได้ไม่เต็มที่ตนอยากให้ทำการรักษาอาการตรวจร่างกายให้ละเอียดเพื่อรักษาให้หายขาดอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลในการฉีดวัคซีนด้วยความที่ตนเป็นครูทำให้จำเป็นต้องมีการรับการฉีดวัคซีนจากทางโรงพยาบาลเอกชนเพื่อรองรับการเปิดการเรียนการสอนให้ทันโดยยอมจ่ายเงินจำนวน หนึ่ง พันห้าร้อย บาทด้วยตนเองเพราะไม่สามารถฉีดวัคซีนที่ลงทะเบียนได้แต่เมื่อตนมีอาการข้างเคียงจากวัคซีนกลับไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรนอกจากนี้ทางโรงเรียนเปิดเรียนมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ตนยังไม่ได้ไปสอนนักเรียนเกรงว่าอาจจะมีผลกระทบมันเกรงมีผลต่อหน้าที่การทำงานและไม่มีเงินรักษาต่อเนื่องอาชีพจากครูอัตราจ้างมีเงินเดือนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนอกจากนี้ตนยังอาศัยกับลุงซึ่งพิการท่อนล่างไม่มีขาทั้งสองข้างหากต้องมาพิการอีกคนและไม่มีอาชีพครอบครัวคงลำบากและเดือดร้อนอย่างมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ